ตอนนี้เรา
บอกพี่จิ๋วแล้วบอกแล้วแต่แกบอกว่าให้
ให้เอาแผ่นมาให้ใช่ไหม
ให้เอาแผ่นมาให้แล้วก็
ไม่ครูก็บอกเขาที่จะช่วยซื้อให้หน่อยเพราะว่าถ้าหิ้วทีไปเยอะก็ไม่เป็นไรหรอก
ให้ ไม่เป็นไร
เออ
ถ้าอย่างนั้นเราเอาไปเองให้แกก็ได้แต่ทีนี้แกถามว่าจะต้องการชุดไหนบ้าง
ก็ไม่เป็นไรคุณก็ list ไปให้เขาเดี๋ยวค่อยไปไล่ให้พอดีเขามีเวลาว่างมากกว่าผม
แย่เลยพี่เลยแย่เลยพักไม่ได้มากี่อาทิตย์แล้วนะ2 อาทิตย์แล้วเนาะ
พอดี ที่บอกมันโล่งๆแล้วเราเรียนกับหลวงปู่มา4 ปี ท่านขอเรื่องของท่าน คือว่าบางทีนะเราเนี่ยเป็น วันหนึ่งเราไปกี่ศพ ที่ท่านเตือนว่าพูดท่าน
ทำให้จิตเรา
แล้วมันเหมือนกับเราไปเสนอแนะอะไรท่องจะไม่รู้ ก็ตอนนี้ก็เลยโล่งออกไง
เหมือนกับว่าแค่ว่าเหมือนกลายเป็นเหมือนกับ
อย่างหลวงปู่ ก็ถือว่าเป็นพระ
เราไม่ได้เตือนตัวเองเลยทำ
เออ
พระเกจินี่คืออะไรครับ
อ๋อตอนนี้หลวงปู่มาแสดงธรรมที่กองทัพที่ตอนนี้อยู่สวนลุมครับพี่แล้วตอนบ่ายเป็นทหารเรือฮะ ลงไปหลวงปู่ไปแสดงธรรมทหารเรือบ่ายโมงตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมอยู่ครับพี่ หลวงปู่เทศที่สวนลุมฮะ
แล้วอย่าง
ครับผมเทศเช้าและบ่ายเนี่ยกำลังจะขึ้นเทศอะฮะ
พระพยอม เป็นพระนักปฏิบัติ
ค่ะ ขอทุกท่านนะคะกราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกันค่ะ กราบ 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 ค่ะกราบเรียนเชิญท่านประธาน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ
นี่วันนี้ ไปไหนกันหมดแล้ววะ สนามหลวงแล้ว
ค่ะขอทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ค่ะขอทุกท่านอาราธนาศีลห้าพร้อมกันค่ะ มะยังภันเต วิสุวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเต วิสุวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปตั้งใจรับไตรสรณคมและศีลค่อยว่าตาม นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิติตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทิ นาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานัง เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขา ปทานิศีลทั้งห้าท่านทั้งหลายได้รับแล้ว สีเรนะสุขติงยันติศีลทำให้สู่แดนสุคติ สีเรนะโภคสัมปทาศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ สีเรนะนิพพุติงยันติศีลทำให้สู่พระนิพพาน ตัสมาสีรังวิโสทะเยท่านทั้งหลายจงตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์กราบสามหน
กราบ กราบ กราบ
เจริญธรรมเจริญสุขท่าน สาธุชนคนดีที่รักทุกท่าน เปลี่ยนพิธีกรแล้ว
กราบนมัสการหลวงปู่นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ทั้งที่นี่แล้วก็ทั้งที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอาทิตย์สดใสนะครับ วันนี้ พวกเราทุกคนนะครับก็จะได้มารับฟัง พระธรรมเทศนานะครับ จากหลวงปู่พระพุทธหลวงปู่พุทธอิสระนะครับ
ขออนุญาต เขานั่งคุยกับพระนั้นเขานั่ง พับเพียบ
ครับผมขออภัยครับ
ตัดทิ้งด้วย ตัดทิ้งด้วย เชิญเอาใหม่เปิดรายการใหม่ เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้รับชมรายการอาทิตย์สดใสที่รักทุกท่านญาติโยมพุทธบริษัทผู้อยู่ในสถานที่สมาคมแห่งนี้ในอาคาร สวนรุมพลเมืองอาวุโสที่สวนลุมพินี เป็นการแสดงธรรมประจำเดือนวันนี้มีการถ่ายทอด รายการอาทิตย์สดใส แล้วก็ ขอแนะนำ พิธีกรใหม่ ไม่แน่ใจว่า ชื่ออะไรคุณช่วยรายงานไปด้วยเอาละฉันโยนไมค์ให้คุณละ
ครับผมก็ชัชวาลสันทัดนะครับ วันนี้มารับหน้าที่เป็นพิธีกรแทน พี่อี้แทนคุณจิตอิสระที่ติดภารกิจนะครับ
วันนี้คุณมีอะไรมาคุยกับฉันนะเชิญตามสบาย
วันนี้นะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เนี่ย ก็ใกล้ที่จะถึงวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเห็นว่าหลวงปู่ก็ได้ มีการจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วทุกๆปี อยากจะให้หลวงปู่ช่วย พูดถึงแล้วก็แนะนำถึงโครงการนี้หน่อยครับ
ที่จริง เนื่องใน วโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระชนมายุครบ 82 พระพรรษา แล้วก็ ในโอกาสที่พระองค์ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนยาวนานขนาดนี้มีพระพลานามัยที่แข็งแรง สำหรับเราปวงชนชาวไทยเนี่ยถ้าทำอะไรที่ให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนยาวนานมีพระพลานามัยแข็งแรงได้ ฉันเชื่อว่าทุกคนในประเทศไทยคงจะทำและคนไทยทั่วโลกก็คงอยากทำ และเราก็เชื่อกันว่าการทำคุณงามความดี การสวดมนต์ภาวนาการถือเนกขัมปฏิบัติการทำตนเป็นคนซื่อสัตย์กตัญญูมีศีลธรรมพูดดีทำดีคิดดี เป็นวิถีทางทำคำสอนตามหลักศาสดาในศาสนาของตนของ